สวัสดีค่ะ
ครับกลุ่มพวกผมนะครับ กลุ่มได้รับมอบหมายใน บทที่4นะครับ เรื่องพฤติกรรมมนุษย์ครับ กับผมสิบเอกธนวัฒน์แก้วเจ๊กครับ
ดิฉันนางสาวณฐานันท์ ธนวัฒน์พิพัฒน์ค่ะ
ผมนายวัชระ ชำรับครับ
ดิฉันนางสาวรุจิรา โคจไกรค่ะ ดิฉันนางประนอมเพ็งพิษค่ะ ขอนำเสนอเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะครับนั่นก็คือบทบาทการรับรู้พฤติกรรม มนุษย์นะครับคุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมคนเราเนี่ยถึงแสดงพฤติกรรมที่แตกต่างกันออกไปนะครับหนึ่งในปัจจัยที่สำคัญเลยก็คือ การรับรู้ของแต่ละบุคคลนั่นเองนะครับการรับรู้คือกระบวนการที่เราตีความข้อมูลที่ได้รับจากสิ่งรอบตัวผ่านประสาทสัมผัสทั้ง5นะครับไม่ว่าจะเป็นตาหูจมูกลิ้นหรือการสัมผัสนะครับและการรับรู้ของเราเนี่ยแหละครับที่ส่งผลต่อพฤติกรรมที่แสดงออกไปนะครับจริงๆแล้วนะครับมี6ปัจจัยหลักๆนะครับที่ส่งผลต่อการรับรู้ของเรานะครับได้แก่นะครับ1ทางสภาพทางร่างกายของเราเองนะครับ2นะครับอิทธิพลจากครอบครัวนะครับ3นะครับวัฒนธรรมของกลุ่มหรือองค์กรที่เราอยู่นะครับ4นะครับก็คือแรงจูงใจนะครับ5นะครับประสบการณ์ในอดีตที่ผ่านมานะครับและ6สุดท้ายนะครับก็คือบุคลิกลักษณะส่วนตัวของเราเองครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในส่วนทฤษฎีที่สำคัญมากๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับการรับรู้และแรงจูงใจกันครับ
ต่อจากเมื่อกี้เลยนะคะ เราจะมาพูดถึงทฤษฎีสำคัญที่อธิบายแรงจูงใจของมนุษย์ นั่นก็คือทฤษฎีลำดับขั้นความต้องการของมัสโลว์ค่ะ อับราฮัม แฮโรลด์ มัสโลว์เขาเป็นนักจิตวิทยาที่สร้างทฤษฎีนี้ขึ้นมาในปี 1954 เขาได้จัดลำดับความต้องการของมนุษย์ ออกเป็น 5 ขั้น ซึ่งจะต้องเติมเต็มความต้องการพื้นฐานให้ครบก่อน จึงจะสามารถก้าวไปสู่ความต้องการขั้นสูงขึ้นได้ เริ่มต้นจากชั้นล่างสุดเลยนะคะ คือความต้องการทางสรีรวิทยา เช่น การหายใจ อาหาร น้ำ เพศ การนอนหลับ และการขับถ่าย ถัดมาคือความต้องการความปลอดภัย ซึ่งรวมถึงความปลอดภัยทางร่างกาย การจ้างงาน ทรัพยากร ศีลธรรม ครอบครัว สุขภาพ และทรัพย์สิน เมื่อสองขั้นนี้ถูกเติมเต็มแล้ว ก็จะเข้าสู่ความต้องการ ความรัก และการเป็นเจ้าของ ได้แก่ มิตรภาพ ครอบครัว และความใกล้ชิดทางเพศ จากนั้นคือความต้องการการยกย่อง ซึ่งประกอบด้วยความภาคภูมิใจในตนเอง ความมั่นใจ ความสำเร็จ และการเคารพผู้อื่น และการได้รับการเคารพจากผู้อื่น และสุดท้ายบนยอดพีระมิดคือ ความต้องการการตระหนักรู้ในตนเอง นี่คือแรงจูงใจของบุคคลที่จะบรรลุศักยภาพสูงสุดของตนเองค่ะ
มาต่อกันนะครับที่เรื่องอิทธิพลของการรับรู้ ต่อการตัดสินใจนะครับ การรับรู้ของเรามีผลอย่างมากต่อการตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจคนเดียวหรือการตัดสินใจแบบกลุ่ม ลองนึกภาพที่เรามองคน จากภายนอก เช่น การแต่งกาย เราอาจจะเห็นคนแต่งตัวธรรมดา แต่ความจริงแล้วเขาอาจจะเป็นผ้าคีริ้วห่อทองก็เป็นได้ นี่แสดงให้เห็นว่าการรับรู้ของเรานั้นอาจจะไม่ได้สะท้อนความเป็นจริงเสมอไปครับ สำหรับการตัดสินใจแบบกลุ่มนั้นมีทั้งข้อดีและข้อเสีย มาเริ่มกันที่ข้อดีนะครับ 1. เราได้ข้อมูลที่กว้างขวางมากขึ้น 2. ได้ข้อคิดเห็นที่หลากหลาย และเกิดความคิดสร้างสรรค์ 3. วิธีการแก้ไขปัญหาได้รับการยอมรับมากขึ้น 4. การตัดสินใจจะถูกต้องและรอบคอบกว่าการตัดสินใจคนเดียว ส่วนข้อเสียนะครับ 1. อาจจะเสียเวลาในการอภิปราย เพราะมีความคิดที่แตกต่างกันมากเกินไป 2. บางครั้งก็เกิดการทำตามๆกัน ไม่ได้ประโยชน์สูงสุด 3. บางครั้งอาจผูกขาดการพูดหรือบางคนไม่กล้าแสดงความคิดเห็น 4. และอาจจะยากที่จะกำหนดความรับผิดชอบได้ครับ
จากที่เราพูดถึงเรื่องการตัดสินใจเป็นกลุ่มไปแล้วนะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องกลุ่มและวัฒนธรรม กลุ่มคือการที่มีบุคคลสองคนขึ้นไปทำงานร่วมกัน เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์โดยเฉพาะนะคะ การทำงานเป็นกลุ่มมีหลายสาเหตุ เช่น เพื่อช่วยกันแก้ปัญหา 2. เพื่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ 3. เพื่อตอบสนองความต้องการทางจิตใจของสมาชิก 4. เพื่อลดความตึงเครียด 5. เพื่อเพิ่มความพึงพอใจในการทำงาน กลุ่มในองค์กรสามารถช่วยกันแก้ปัญหา และมีทางเลือกในการแก้ปัญหาทำให้วิธีแก้ปัญหาและการแก้ปัญหานั้นได้รับการยอมรับ และที่สำคัญไม่แพ้กันคือ อิทธิพลของวัฒนธรรมต่อพฤติกรรมมนุษย์ วัฒนธรรมแต่ละท้องถิ่นก็จะมีความแตกต่างกันไปนะคะ บางครั้งก็จะขึ้นอยู่กับลักษณะทางภูมิศาสตร์ของแต่ละประเทศ วัฒนธรรมจึงส่งผลต่อการรับรู้และพฤติกรรมโดยตรงของเรา
การขัดเกลาทางสังคมและบทบาทในกลุ่มสมาชิกในกลุ่ม การขัดเกลาทางอ้อมคือการที่เราสังเกตพฤติกรรมของคนอื่น แล้วพิจารณาว่าควรทำหรือไม่ควรทำ การขัดเกลาทางสังคมทางอ้อมคนที่มีส่วนสำคัญคือพ่อ แม่ โรงเรียน มหาวิทยาลัย และกลุ่มอาชีพ ศาสนา และสื่อมวลชน ส่วนบทบาทในกลุ่มลักษณะที่ถูกคาดหวังก็คือคนที่ดำรงตำแหน่งในองค์กร บทบาทในกลุ่มแบ่งได้เป็น2ประเภท ประเภทที่1คือเป็นทางการและไม่เป็นทางการ เป็นทางการก็คือมาจากตำแหน่ง ไม่เป็นทางการคือมาจากความสมัครใจ 2. บทบาทเชิงพฤติกรรมศาสตร์ก็คือบทบาทที่สอดคล้องกันคือการรับรู้ แล้วก็การคาดหวัง และบทบาทที่ขัดแย้งกันค่ะ
ครับกลุ่มของพวกผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ ครับกลุ่มของพวกผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ ครับ